เอาละครับวันนี้
He is getting on the track.
ก็สวัสดี แฟนๆ MotoGP ทุกท่านนะฮะ
We will soon find out whether he's looking for a quick lap time or whether he's trying out something for the race.
วันนี้ก็มีข่าวสาร อัปเดตเกี่ยวกับ มาร์ค มาเกซฮะหลังจาก เข้ารับการผ่าตัดเป็นครั้งที่3ครับก็ได้เข้าพบแพทย์ไปนะซึ่งแพทย์ระบุว่าอาการติดเชื้อของมาร์ค มาเกซครับที่กระดูก แขนขวาครับนั้นฟื้นตัวเร็วขึ้นมากครับรวมถึงภาพเอ็กซเรย์และการฉายรังสีนะ ซึ่งเป็นตามที่ช่วงเวลาที่คาดการไว้นะครับ สำหรับการทดสอบที่เซปังนะโอ้โหในฤดูกาลนี้ครับก็ถูกยกเลิกไปแล้วครับด้วยสถานการณ์ ไวรัสโคโรนาหรือโควิด 2019 เองฮะ ก็ระหว่างวันที่ 6 ถึง 7 นะฮะรอบแรกในกาตาร์นะครับจะมีการ test นะฮะ แล้วก็น่าจะวันอีกรอบนึงน่าจะ 10 และ 12 ครับท่านผู้ชมฮะ วันนี้ครับเรามา test รถของมาเกสกันบ้างครับโอ้โหซึ่ง ยังไงมาเกสก็ไม่น่าจะหาย จากอาการบาดเจ็บทันแน่ครับสนามแรกฮะ ทดสอบว่ามาเกสจะวิ่งได้ความเร็วเท่าไหร่ครับวันนี้ ทั้งหมด 42 นาทีนะครับ นาคากามิอยู่ด้านหน้ามาร์คมาเกสครับโอ้โห เอาครับเวลาเริ่มเดินนะ รอบแรกมาเกสจะทำเวลาได้ ดีขนาดไหนฮะ แถบแดงติดนะครับแถบแรกฮะ sector แรกครับ อู้ บานไปครับ ราคาก็มีครับยังอยู่ Honda Idemitsu ต่ออีกปีครับ โหรอซี่ทำเวลาเร็วสุดครับตอนนี้ครับ ซึ่งตามเวลาปกตินะครับสนามเซปังจะเป็นสนามแรกฮะให้นักแข่งได้ test รถ MotoGP นะครับ ก่อนจะทำการ แข่งขันในสนามแรกจริงครับ จะให้ทดสอบรถในปี 2021 ครับ แต่ถ้าว่า ก็ เลื่อนมาเป็นสนามกาตาร์แทนนะครับ ตอนนี้เวลาอยู่อันดับ 4 ฮะ พอปากาโลเร็วสุดนะตอนนี้ครับ1นาที52วิฮะ
Taking things inside the pit, where the team is waiting for the rider to come back.
ตอนนี้เวลาอันดับ 10 เลยฮะ พอทำเวลาเร็วสุดตอนนี้ครับ
The mechanics are taking the bike out of the pit and the rider is getting ready to get on. Let's see if some interesting information comes from the
โอ้โหสุดยอดครับ มาเกตทำเวลาเร็วสุดแล้วตอนนี้ครับ โอ้ โหเวลา
The free practice is over, and whilst the riders who are still on track make their way back to the boxes,
ทดสอบแล้วครับมาเกต ทำเวลา เร็วสุดนะครับโอ้โห ในการทดสอบครั้ง
be sure to stick around for a look at the times for this weekend's first session.
นี้ พอยปาโกลครับจนเมียมอมดีรีฟาบิโอครับอันดับ5 รอสซี่อันดับที่11นะฮะ โลเรนโซสวาโดรีอันดับที่22ครับอาปิเลียทีม